โอ้ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ปืนยิงปลานะครับ อันนี้เพิ่งหัดทำลงคลิปครั้งแรก <coughs> อันนี้ทำเองใช้เองนะครับ ทุกกระบอก ทำเองครับ ไม่ซื้อไม่มีตังค์ซื้อ แพงส่วนใหญ่จะซื้ออะไรมาใส่ประกอบเองครับทำเอง บ้านมีไม้เยอะ พอตาเลื่อยไว้ ก็ลอยๆมา พอได้มาทำเล่นๆขำๆ พอได้ไปยิงปลา <coughs> แถวบ้านผมปลาจีน น้ำท่วมปลาเยอะครับ วันนี้จะรีวิวกระบอกนี้ก่อนดี เอากระบอกที่ผมใช้ประจำครับ ตัวนี้ยกยิง ชัก 75 สวยครับรางของช่างวิษณุเขา อุดหนุนเขาอยู่ สวยมากสั่งงานสั่งทำนี่ รางเขาใช้ได้ครับ แม่นแม่นตัวนี้ <coughs> อันนี้ไม้ <coughs> ทำไม้ประดู่ครับ พ่นสีดำเนียนๆหน่อย ดูครับ เทียนสีดำกำลังมา ช่วงนี้โรลเลอร์ ตัวนี้ราง140 เมตร 40 ไกเซฟ ทั่วไป ตัวนี้ก็ปีกธรรมดา ตัวแรกนี่ยาง 14 มิลนะครับ ยาง 14 มิล ตัด 18 ตัวนี้ สั้นกว่านี้ไม่ไหว ปวดเอว ดึงปวดเอว ตัวนี้มือสอดทำเองครับ ตัวนี้ช่วงติดโควิดไม่มีอะไรทำเลย กักตัว ได้มาตัวหนึ่ง ไม้อะไรนะจำไม่ได้ไม่รู้ ออกแดงๆหน่อย เหมือนยางนา แต่ไม่ใช่ยางนา ตัวนี้บอลแท็ก <coughs> รางบอลแท็ก ตัวนี้สั่งมากับลาซาด้า เจาะเองครับ เจาะเอง ปีกนี่ก็มากับลาซาด้าครับ ถูกๆ อันนี้เริ่มแก่วิชาแล้ว อันนี้เริ่มแบบ พอจับทางได้ก็ทำเอง <coughs> อันนี้ เป็นยาง 15 มิลครับ <coughs> ตัด 20 สั้นกว่านี้ไม่ไหว ดึงไม่ไปเลยแข็งมาก แต่ตัวนี้แรงครับ บอลแท็กตัวนี้ แรง ใช้ได้เลย ยิงจะลูกสาย <coughs> แม่นเอาการ ปัญหาคือ ดึงยากไปหน่อย แข็ง นี่ตัวดูเลยครับ ฝีมือ บ้านๆครับ กากๆไปงั้น ไม่จกตา พอได้ ตัวนี้ยกยิง โอ้ยอีกตัวหนึ่ง อันนี้ผมทำเองเหมือนกันครับสั่งรางทองเหลืองกับ Lazada ข้อเสียอย่างเดียวมันรางมันมาได้แค่เมตรเดียว รางทองเหลืองยาวสุดละเท่าที่ผมหาได้ใน Lazada ตามร้านทั่วไปก็ไม่มี ร้านเครื่องเย็นร้านแอร์พวกก็ไปถามดูก็ไม่มี มีแต่เป็นม้วน เสียรูปไปแล้วจะมาขึ้นรางว่ายังไงอยู่ <coughs> ตัวนี้4 มิล 5 มิลได้ครับ ตัวนี้บอลแท็กเลยแหละครับเนี่ย ยัดเข้าปลายอย่างเดียว แน่นล็อกปุ๊บไม่มีรูปให้ดูขี้เกียจเดินเข้าไปหา ตัวนี้ยาง 14.5 มิล <coughs> ตัวนี้ผมตัด 20 <coughs> แข็งมากอันนี้ก็ดึงแทบไม่ไหวเลย ตัวนี้เป็นตัวแรกๆที่ผมทำเลย <coughs> ตัวนี้เป็นตัวแรกเลย ตัวแรกในชีวิตที่ทำเลย มีแถมไม้ พยุงใส่เข้าไปด้วยหน่อยนึง พอได้อยู่พอได้แก้อยู่ครับเนี่ย ตัวนี้ ชักที่60ตัวนี้ ชักที่60พอได้อยู่ งาน นี่ครับ แจมพอได้ครับพอนี้ <coughs> ตัวนี้ ไม้ประดู่ <coughs> ตัวนี้ไม้ประดู่ ธรรมดาครับตัวนี้ทำเล่นๆขำๆนี่ชัก50ตัวนี้ฝังรางทองเหลืองกัน ชัก50นี่ไปยิงปลานิลหลุม <coughs> แถวบ่อหลังบ้าน มันง่ายนะมียาง13 มิล พอได้ครับนี่ขำๆยิงหนูได้ตัวนี้ ส่วนสองตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ไม้มะค่า ตัวนี้รออะไร ไม้มะค่ามือยก แต่ตัวนี้ผมเคยลองเอา ไอ้นี่มาใส่ยิง มาใส่ยิงดูเหมือนรางมีปัญหาครับร่องมีปัญหา คดๆหน่อย แก้ยากมากเลยเพราะฝังทองเหลืองไปแล้ว กะว่าจะตัดใส่รางบอลแท็ก ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เพราะหน้ามันผมขัดจน เหลืออยู่3 มิล 3 มิล4เอ้ยไม่ใช่สิ3 เซน4 เซน <coughs> จะได้หรือเปล่าไม่รู้ตัวนี้จะลองแก้ดู <coughs> ตัวนี้ก็มือยกทำเมื่อวานนี้ครับ ไม่มีอะไรทำแก้เซ็งขำๆไป <coughs> ยังไม่ได้ทำนี่ว่าจะ เอามือยกไว้ใช้สักตัว ช่วงเวลาว่างครับโควิด เป็นพิษ เลยได้มา 4-5 กระบอกเลยครับ <coughs> ว่างจัด นี่ครับ อันนี้ก็เขียนเล่นๆนะครับ ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า <laughs> งาน ว่างๆครับทำไปเรื่อยๆ พอได้ใช้ยิงหาปูหาปลา วันนี้ก็จะออกหมายครับวันนี้เดี๋ยวก็ออกหมายแล้วครับ ทำคลิปกัน ตัวนี้ครับคอยติดตามผลงานตัวนี้ แรงมาก อันนี้ร่างของช่างวิษณุโฆษณาให้หน่อยไม่ได้อะไรเขาหรอกครับ แต่ว่าสวยดี <coughs> โอเคแค่นี้นะครับ ติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับผม